Today I saw somebody who looked just like you. He walked like you do. I thought it was you.
บรรยากาศดีๆนะเขียวร่มรื่นนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการโชว์รูมนะครับกับบรรยากาศพักผ่อนสบายๆแบบนี้นะครับรายการโชว์รูมก็มาพบคุณผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ
ครับ ครับ
วันนี้เนี่ยเราพามาที่โครงการ
บ้านกลางเมืองกัลปพฤกษ์จาก เอ พี ค่ะต้องเรียกว่าบรรยากาศตอนเข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าสัมผัสถึงธรรมชาติ
ครับ
ใช่
อืม
แม้แต่ข้างในบ้าน
อ่า
ครับ
เป็นการเหมือนดึงธรรมชาติเข้าสู่แบบวิถีชีวิตประจำวันของเราใช่ไหมคะพี่
ครับ นี่แหละ
ใช่
ตุ้ม
ครับพี่นุ่นครับนี่ผมก็
อืม
ครับ
หาตั้งนานเมื่อกี้ว่าจะทำไข่เจียวหมูสับให้ทาน
อะไร
ครับ
แล้ว
หาเขียงอยู่นี่ไงล่ะหูเขียงใหญ่เริ่มเทิมเวลาสับต้องนั่งอย่างเงี้ย
แน่ ตลกอีกแล้วตลกอีกแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่เขียงแล้วครับ
นี่แหมคุณก็การออกแบบนะครับที่นี่เนี่ยเราเรียกว่า Modern Greenery นะครับก็เรียกว่าผสมผสานความเขียวให้เข้ากับชีวิตความเป็นอยู่แบบทันสมัย
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกแบบเนี่ยก็จะดึงเอาความเป็นธรรมชาตินะครับ
อืม
ครับ
ผสมกลมกลืนกับรูปแบบของการอยู่อาศัยแบบคนรุ่นใหม่นะครับไม่ว่าเราจะเห็นนะครับบรรยากาศของแหมเห็นไหมเหมือนกิ่งไม้มาสานกันเป็นโคมไฟนะครับแต่ก็ใช้โครงสร้างเหล็กนะครับง่ายๆนะครับมาเชื่อมกันเก้าอี้เบาๆสบายๆนะครับให้ดูรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็รีแลกซ์นะครับแล้วก็เก้าอี้ที่
อืม ครับ นี่ ครับ อืม ครับ อ่านะครับ นี่
อี คิว นั่งอยู่ก็เป็นการเอาฟอร์มของธรรมชาติเลยซึ่งก็เป็นท่อนไม้เลยซึ่งเป็นไม้ที่เรียกว่าสมัยก่อนนี่ก็เป็นแบบไม้มาทำฟืนนั่นแหละแต่เราก็สามารถมาทำเป็นฟอร์มให้เข้ากับงาน
นี่ครับ ครับ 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 นี่แหละครับ
modern ได้นะครับก็คือ modern greenery นั่นเองนะครับอืม
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แหมอุตส่าห์ทำเก้าอี้สวยๆ อีคิวบอกว่าเป็นเขียง
อ่ามันดู
ครับ
นี่หมดเลยนะ
ทนทาน เพราะว่ามันเป็นไม้แบบจริงจังไงนะถ้าเกิดเก้าอี้สมัยนี้อาจจะเป็นไม้อัดนะอัน
ใช่ อ่า
อ่
นี้ไม้จริงจังเลย
อ่า
า
รู้สึกว่าแข็งแรงสับก็ไม่เป็นไร
เนี่ยถ้าเกิดเป็นบ้าน อี คิว นะน้องนุ่นจะเห็นว่ามันเป็นโค้งตรงนี้ด้วย
ค่ะ เพราะว่า
เพราะเวลาเขามีงานปาร์ตี้ไงเขาเอาไปเป็นเขียงไงพอสับเสร็จแล้วขุดขุดเห็นไหม
เออ ดูทิ้งไงเออ
ข้าวมันไก่ร้านข้าวมันไก่ก็จะขุดหน้าเขียงออกมันก็จะโค้งๆหน่อย
โคตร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 ไง
อย่างนี้ถ้าพี่
ใช่ไหม
นี่แหละ
ไปบ้าน อีคิว พี่ไม่นั่งนะ
ทำไมอ่ะ
กลัวแบบนั่งทับอะไรหรือเปล่า
หมูสับไง
อันนี้พูดกันให้
ไม่ใช่
ครับ
สนุกสนานไปนะคะ เพราะจริงๆแล้วพอพูดเรื่องของฟอร์มความสวยงาม
ครับ
ครับ
ลิงก์เกี่ยวกับธรรมชาติแล้ว
อ่า
อืม
ฟังก์ชันจริงๆก็สำคัญเหมือนกัน
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
ฟังก์ชันการใช้งานอย่างที่นี่นะคะ ก็โอเคเลยนะนุ่นว่า
ใช่
ตอบโจทย์เรื่องของสมมติว่าเดินเข้ามาเจอห้องนั่งเล่นห้องนั่งเล่น
อืม
ครับ
อืม
เสร็จกินข้าวอ่ะ
อืม
อ่า
ครัวก็เปิดด้วย
ใช
ครับ
ตอบโจทย์เรื่องของแบบวิถีชีวิตการใช้งานของ
่
ใช่คนไทย
คน
และ
ชอบ
ไม่ต้องปิด
ที่สำคัญ
ครัว
เปิด
ที่สุดเลยนี่พี่ชอบที่สุด
ครัวไทย
อะไรคะ
ก็คือว่ามีมุมสวนหลังบ้านน้องน้องนุ่น
นี่แหละครับคนอยาก
บางทีเนี่ย
อืม
ได้
หน้าบ้านเนี่ยใครๆก็รู้วันนี้เดี๋ยวนี้ชีวิตเราก็ต้องมีพื้นที่ที่จะจอดรถได้สะดวกที่
จอดรถใช่ไหมตรงแบบ
ค่ะ
นี่จอดรถได้สองคันสบายๆนะครับทางด้านหลังเนี่ยมีสวนอยู่ด้วยเพราะงั้นเนี่ยเราก็บอกว่าอ้าวในเมื่อสวนหน้าบ้านไม่มีแล้วเป็นที่จอดรถไปแล้วเราก็สามารถทำสวนหลังบ้านได้
ครับ อืม
และนุ่นเองไปชอบทำกับข้าวกับข้าวก็
อืม
ครับ
อาจจะปลูกสวนครัวง่ายๆเป็น vertical
อืม
อ๋
ก็ได้
อา นะครับ
อ่
ปลูกผั
อ
า
ก ผักสวนครัวกินได้อา
อ่านะครับ
นะฮะ
น่าสนใจ
หรือว่าปลูกที่ทำหลังคามาปลูกก็ได้ ที่เดี๋ยวนี้เขาจะมีปลูกตรงหลังคา น่ารักดีนะ
อ่า
หลังคากินได้อีก
อ่า
อ่ะ
อา นะฮะ หรือจะเป็นนี่ครับ กินได้อีกเคียงไม่ได้นะฮะ
เขียงกินได้ไม่ใช่
โอ้โฮ นะครับ คือบางทีเนี่ยอยากนั่งที่สวน แต่ว่าหน้าบ้านอาจจะไม่ไพรเวต อา หลังบ้านเนี่ยมันปิดแน่นอน เราก็นั่งอยู่กับครอบครัวของเราสบายกว่าด้วยนะฮะ นี่และหลายที่ตกม้าตายเรื่องทางเข้าพี่ตุ้มครับ
ทำไมครับ
คือบางทีเนี่ยก็เห็นให้ความสำคัญกับคุณรปภน้อยไปหน่อย
เดี๋ยวนี้เขาขับรถกันแล้วเขาไม่ตกม้าแล้วครับ
นะครับว้าย อาจจะตกรถตาย
อืม
พี่ตุ้ม
เพราะว่า
<laughs>
วันนี้มามาแรง
มาเต็มนะฮะ
นิดนึงนิดนึง
อ่ะมา
คือ
อยู่กับน้องอีคิวนานได้รู้
แรง
อืม
เลยนะครับ
บางทีเข้ามาในโครงการแล้วรู้สึกสะดุด บางทีเนี่ยคือข้างในสวยแต่ว่าจริงๆบางคนมาตั้งแต่เริ่มนะฮะ การออกแบบเขาเนี่ย โอ้โห นะครับ main gate เนี่ยก็เป็นประตูที่แบบว่าจริงจังเลย ไม่ใช่แบบไม้สับอย่างเดียวนะฮะ เพราะไม้สับนี่อะไร
อ่า
แมวหมาลอดเข้ามาได้ หมู่บ้านถ้าเกิดมีหมาจรจัดเข้ามาเนี่ยไม่ดีนะฮะ
ครับอืม
นะครับ อันตรายด้วยนะครับอันนี้คือหลุดรอดไม่ได้เลย ทั้งโจรทั้งสัตว์ต่างๆนะครับ รวมทั้ง ซี ซี ที วี ด้วยนะครับ ก็บันทึกไว้ว่าใครเข้าออกในโครงการบ้างนะครับแล้วก็เวลาเข้ามาเราก็ต้องแลกบัตรนี่นะฮะทุกคนเท่าเทียมกันแลกบัตรหมดนะครับครับ
อืม จริง ครับระบบที่ดีเนี่ยก็จะช่วยให้เรามีความสบายใจมากขึ้น
ใช่ครับ
ค่ะ
ในการที่เราจะอยู่อาศัย
อืม
อย่างแบบเป็นร้อยหลังคาเรือนอย่างเงี้ยนะฮะเราก็จะทำให้ให้สบายใจว่าที่เนี่ยเนี่ยร่มรื่นน่าอยู่แล้วยังก็มีความปลอดภัยสูงด้วยอันนี้ก็คือต้องสำคัญในเรื่องของระบบ
ครับ ถูกต้องครับตุ้ม ใช่ ครับ ใช่แล้ว
Security นะครับแต่เมื่อกี้ที่
ครับ
อิคคิว พูดเนี่ยพี่ตุ้มจริงๆแล้วเนี่ยมันมีแง่มุมดีไซน์อยู่นะ
ครับ
ในลักษณะของซุ้มประตูทางเข้าหรือเรียกว่า main gate นั่นเองเพราะว่ามันเป็นตัวสะท้อนถึงบุคลิกของคนที่อยู่ภายในนั่นนุ่นว่าจริงไหม
อืม ครับ ครับ
อืมอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
จริงค่ะ
เราอยู่หมู่บ้านไหนเนี่ยถ้าเกิดอยู่หน้าบ้านเนี่ยเราเป็นแบบว่าทาสีแดงทาสีเหลืองเนี่ยก็อาจจะแบบว่าแหมทำไมมันเป็นสีแดงล่ะทำไมมันเป็นสีเหลืองทำไมไม่เป็นอย่างงู้นไม่เป็นอย่างนี้นะครับแต่ด้วยคอนเซ็ปต์
ครับ เออ ก็รู้ ครับ อา
Modern Greenery ที่เราคุยกันเนี่ย
ครับ
นะฮะทาง เอ พี เนี่ยก็ได้เอาลักษณะของธรรมชาติเนี่ยเข้าไปแทรกอยู่แม้แต่บริเวณประตูทางเข้าใหญ่เลยนะครับมีการออกแบบลักษณะ
ครับ
graphic design นะครับซึ่งเป็นลักษณะของเลขาคณิตฟอร์มนะครับก็คือเป็นแบบสามเหลี่ยมนะครับหรือสี่เหลี่ยมนะครับโดยธรรมชาติไปแทรกอยู่ในช่องนั้นๆก็
ครับ อืม ครับ ครับ
อืม
เลยเกิดทำให้เกิดเขาเรียกธรรมชาติในมุมมองใหม่
เป็นเรื่องที่เก๋แล้วก็
อ่า
ชิคมาก
ให้ความรู้สึก modern
ใช่นะครับ
แปลกตา
ก็สะท้อนถึงบุคลิกคนที่อยู่ข้างในด้วยนั่นเองนะครับ
อ่า
ก็คือเรียกว่ามีการปูพื้นตั้งแต่เริ่มต้นทางเข้าจนถึงภายในเลย
ครับ อีกหนึ่งอย่างคนชอบความกว้างขวางผมนะครับมาอยู่บ้านที่เป็นทาวน์เฮาส์แบบนี้นะฮะบางทีต้องการเพนท์เฮาส์เลยเพราะว่าเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์มากเวลาที่เราอยากจะนอนห้องนอนที่มันใหญ่ๆนะครับก็
อืม
ครับ
ทั้งชั้นเลยทำเป็นห้องนอนได้เลยเพนท์เฮาส์หรือจะเลือกแบ่งสักหน่อยหนึ่งมาทำเป็น
อืม
walk in closet ก็ได้นะครับหรือบางคน
ครับ
รู้สึกว่าเอ้ยอยู่เพนท์เฮาส์แต่ไม่อยากขึ้นสูงมากนะครับก็ชั้นสองก็เลือกได้เพราะว่าบางทีอยากขึ้นชั้นเดียวแล้วถึงห้องนอนเลยอ่า
อืม
อ่าอย่างนี้
ชั้นสามอาจจะเอาไว้เก็บของ
เหมาะสำหรับบ้านที่มีผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุอยู่ด้วยใช่ครับ
หรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์บางคนเนี่ยมีครอบครัวเพิ่งแต่งงานกันแล้วก็ยังมีลูกคนเดียว
อือฮึ อ่า
หรือยังไม่มีลูกแต่
ครับ
อืม
plan ว่าจะมีลูก เพราะงั้นเนี่ยเราก็ต้องเตรียมพื้นที่ไว้ในอนาคตว่า
ค่ะ
ใช่ครับ
เออเราจะมีครอบครัวนะลูกๆอาจจะอยู่ที่ชั้นสองก็ได้หรือว่าอยากจะให้ลูกๆอยู่ที่ชั้นสามนะครับ
อือฮึ ครับ ครับ
โดยรูปแบบ layout ต่างๆเนี่ยวันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะวางแผนยังไง
อ่าฮะ ครับ
แต่ถ้าตอนนี้เรามีครอบครัวแล้ว
อ่า
เรามีคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยเราอาจจะเลือกแบบที่เรียกว่ามีห้องนอนใหญ่อยู่ที่ชั้นสองให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ก็ได้
ครับ
แล้วเราไปอยู่ที่ชั้นสามแทน
ครับ อ่าครับ
นะครับ ต่างๆเหล่านี้ก็คือ
เลือกได้เลย
เรียกว่าเลือกได้ตอบโจทย์ความต้องการของเรานะครับ
ครับ นี่แหละฮะส่วนอีกหนึ่งอย่างซึ่งน่าคิดมากๆนั่นคือเรื่องของห้องเก็บของนะครับผมว่าคนมาอยู่ที่บ้านทาวน์เฮาส์เนี่ยก็อาจจะไม่ได้แบบว่าต้องการจะเอาของโล่งๆมาโชว์หรอกนะฮะผมว่าเนี่ยตรงเนี้ยชั้นนี้นะครับน่าเป็นชั้นที่โล่งๆหน่อยเพราะว่าเป็นชั้นที่แขกไปใครมานะฮะ
ครับ ครับ เรียกว่าเป็นเขาเรียกศูนย์รวมของบ้าน อี คิวนะครับห้องรับแขกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันนอกจากจะเป็นห้องรับแขกแล้วเนี่ยต้องถามว่าจริงๆแล้วแขกที่มาเนี่ย
ครับผมนะครับ ครับ ครับ
มันก็คือ
นานๆทีนะ
คือพวกเรากันเองก็
นี่แหละฮะ
ค่ะ
คือว่าคุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะครับ
ใช่ครับ
เออ
มานั่งดูทีวีกันทำ
อ่าพบปะกัน
อ่า
กันบ้านกันนะครับหรือทานอาหารหรือว่าปรุงอาหารเพราะห้องเนี่ยมันควรจะเป็นแบบสเปซโล่งๆอย่างที่เราเห็นเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มันจะได้ใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ครับ
อื้อหือที่นี่นะคะตอบโจทย์เรื่องของฟอร์มแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันดีกว่าค่ะว่าแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากอะไรในช่วง
ครับ
You Are Our Inspiration ค่ะ
ครับ
อ่าชื่อนายสิทธิพรเดชพรเทวันครับผม ตำแหน่งดีไซเนอร์ครับ ดูแลโครงการโปรเจกต์บ้านกลางเมืองกัลปพฤกษ์ครับผม
สิ่งที่อยากมีเพิ่มขึ้นจากการที่ซื้อบ้าน คือพี่อยากจะให้มีบริเวณของ พื้นที่ในการปลูกต้นไม้เพิ่มขึ้น เพราะว่าตอนนี้ส่วนมากหลาย ๆ โครงการที่ไปดูก็จะสร้างบ้านเต็มพื้นที่ทำให้ไม่มีพื้นที่ในการเดินเล่น และคนส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยเขาก็จะซื้อบ้านเพื่อที่จะอยู่กันเป็นครอบครัวใช่ไหมคะ เด็ก ๆ เขาก็จะได้มีพื้นที่ด้วยอะค่ะ
ก็อยากให้มีพื้นที่ปลูกต้นไม้ครับ เพราะว่ามันจะได้ดูสดชื่นเวลาตอนเช้าแล้วก็ตอนกลับบ้านอะไรเงี้ยครับ
ภายใต้คอนเซปต์ Modern Greenery นะครับผมก็จะพูดถึงเรื่องธรรมชาติที่นำมาผสมผสานตัดทอนรูปแบบวัสดุต่างๆ เข้ามาใช้ในงานเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็งาน Built-in งานดีไซน์ decorate ต่างๆ ด้วยการนำธรรมชาติเนี่ยเข้ามาไว้ในบ้าน ก็จะมีโทนสีเขียว เป็นไม้ แล้วก็วัสดุที่ทำให้รู้สึกว่ามันอบอุ่น ส่วน Living เนี่ยพอเข้ามาเนี่ยจะนึกถึงถึง space ที่รู้สึกว่าหน้าบ้านเนี่ยยาวลึกเข้าไปนะครับผมด้วยกระจกเงาที่สะท้อนเนี่ยจะทำให้ความรู้สึกของบ้านเนี่ยดูอบอุ่นแล้วก็โปร่งโล่งสบายขึ้นนะครับผมด้วยดีไซน์ของมันเนี่ยแสดงถึงความเป็น Family โดยผนัง decorate เนี่ยก็จะมีรูป art painting ตกแต่งหมอนที่เป็นสีเขียวลายต่างๆ เพื่อสื่อถึงความเป็นธรรมชาติ มันดูโล่งมันดูน่าอยู่นุ่มสบายนะครับผม
เอ พี นะครับไม่เพียงแค่สร้างบ้านเพื่อการอยู่อาศัยเท่านั้นนะครับแต่
ครับ
เอ พี เนี่ยใส่ใจทุกความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณนะครับด้วยการมุ่งมั่นสร้างที่อยู่อาศัยให้ตรงใจคุณที่สุดนะครับเพราะทุกความปรารถนาของคุณคือแรงบันดาลใจของ เอ พี ครับ
ถ้าคุณผู้ชมยังไม่จุใจนะครับก็สามารถนี่เลยครับมาดูที่ไซต์เองได้เลยนะครับโครงการนะครับอยู่ที่ถนนสารธนบุรีนะครับเดินทางเพียงสิบนาทีจากสาทรนะครับเข้าออกได้หลายเส้นทางนะครับทั้งกัลปพฤกษ์นะครับเทิดไทยและก็บางแคด้วยนะครับ
เอาละค่ะสำหรับโจทย์วันนี้นะคะตะกี้
อืม
อี คิว บอกว่าที่เนี่ยใกล้ๆกับศาล
อ่า
ใช่
ซึ่งไม่เกี่ยวกันหรอกแต่ว่าขอลิงก์นิดนึงวันนี้ค่ะเราจะไปออกแบบสำนักงานทนายความ
อ่า
จะเป็นไงต้องติดตามในช่วง
อืม
Your Home ค่ะ
ใช่ครับแต่ก่อนอื่นนะครับขอไปเจอกับเพื่อนผมก่อนนะครับวันนี้ผมมีปัญหาแล้วงานเข้า
ครับ ครับ
อะไรอ่ะ
งานเข้าเรื่องอะไร
ทำของพัง
อืม
อะไรอีกอ่ะชอบทำของพังตลอด
ท็อป ท็อปหิน แอล จี Hi-Max ของที่ว่าแข็งอะไรผมทำพังได้หมดนะครับเพราะว่ามันเกินไป
ไม่ แอล จี Hi-Max คุณทำพังได้ยังไงปกติหินเขาเนี่ยแข็งแรงมากเลยนะ
โอ้ถ้าเกิดสมมติว่ามีดสับแรงต่างมันไม่แตกหรอกแต่ว่าผมจะทำแตกด้วยวิธีไหนเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูกันในช่วงนี้ครับบ้านฮาเฮ
ไม่ไหวจริง
บ้านฮาเฮ ตอนท็อปเคาน์เตอร์เป็นรอยลึกแก้ไขได้
โดย Modern Form Home Decorative
อืม เอ๊ะ เหมือนเป็นก้อนๆแปลก
มีอะไรให้โมช่วยเปล่าคะพี่หลุย
ๆอืมคือเบิร์นพี่กำลังตรวจเต้านมพี่อยู่อะจ้ะ
เต้านม
ใช่พี่รู้สึกว่ามันแปลกๆไงไม่รู้เออว่าแล้วน้องโมช่วยลองจับดูหน่อยได้ไหมลองนวดดูหน่อย
เออ งั้นขออนุญาตนะคะพี่
เออจ้ะ อืมอืม อืม
โอ้ใหญ่ไม่เบานะเนี่ยซ่อนรูปเหมือนกันนะเนี่ยเรา
เออ นิดหน่อยนะอืมโอ้ยพอแล้วดีกว่าจ้ะพี่เริ่มเคลิ้มโอ้โห นี่แต่จะว่าไปที่พี่ยิ่งเครียดๆอยู่นะเนี่ยพี่ควรจะเป็นมะเร็งเต้านมอยู่เนี่ย
มะเร็งเต้านม
ใช่นะสิผู้ชายเนี่ยเป็นมะเร็งเต้านมได้นะนี่ตอนนี้เนี่ยพี่ไปตรวจเนี่ยให้คิวเนี่ยไปเอาผลตรวจมาให้พี่อยู่ไม่รู้ตอนนี้อยู่ไหนแล้วเนี่ย
เป็นได้
เฮ้อเฮ้อเฮ้อฮะ
เฮ้ย มาพอดี
ทำไมล่ะครับ
อ้าวที่ไม่เอาผลตรวจอ่ะ
ผลตรวจนะเฮ้ยไม่ลืมอยู่แล้วเอาไป
เออเออเออ อ่าเออใจ
นี่แหละครับ
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีเฮ้ยนี่มันสองผ้าป่านี่
เขาเขาฝากมานะครับช่วยช่วยใส่กันหน่อยนะฮะ
เอา
ผลตรวจจริงๆอยู่นี่ต่างหากแหละครับเอาไปเลย
ไอ้เหรอ
ดูกันเต็มๆ
เออ กังวลอยู่เนี่ยรอต้องนานเออ
เป็นอะไรเหรอคะพี่หลุย
ผลผลตรวจบอกพี่ว่าเป็นมะเร็งเต้านมระยะสุดท้าย
เฮ้ย ไม่ไม่จริง
มะเร็งเต้านมเหรอ
ไม่จริง
นี่แกคงจะตกใจที่ฉันใกล้ตายสินะ
เฮ้ยไม่ใช่ลบไปเลยเฮ้ย
เอ อ
เฮ้ยนี่มันท็อปของเจ้านายมันร้าวแล้วอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยคนกำลังใกล้ตายเนี่ยสนใจหน่อยเนี่ยสนใจอะไรอยู่ได้อะ
ไม่เต็ม ผมเงียบไปเลยงานเข้าแล้วเนี่ยตกงานยกทีมแน่
สวัสดีครับทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห
โทษจากพี่เป็นคนขวัญอ่อนนะ
นี่กำลังมีปัญหาหนักอกหนักใจกันอยู่ใช่ไหมนะครับ
ใช่ครับฮีโร่ของเรามาแล้วพี่สมงช่วยผมด้วย
ใจเย็นก่อนนะครับ
อยากตกงาน
อิคคิว